ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้บ่าวแม็กสิพามาเบิ่งเด้อ บรรยากาศการเฮ็ดกับข้าวเนาะ บางคนเพิ่นว่าอยากเห็นบ่าวแม็กเฮ็ดกับข้าวกับน้ำว่าซั่น การกินการอยู่เนาะ เป็นจั่งใดว่าซั่น มื้อนี้สาวออมได้หยังกินเนาะ พุ้นน่ะ สาวออมอยู่ในครัวพี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวบ่าวแม็กสิพาไปเบิ่งเนาะ มื้อนี้เฮาเฮ็ดหยังกินพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เฮาก็นึ่งข้าวเนาะพี่น้องเนาะ นึ่งข้าวแบบบ้านๆ เฮาแหละครับผม
กับส้มตำ
ก็สิตำบักหุ่งพร้อมมื้อนี้พี่น้อง ใส่หม้อกระทะไฟฟ้าจั่งซี้แหละพี่น้อง อันนี้หม้อนึ่งก็เจาะก้นเด้อครับผม แล้วก็ใส่น้ำในหม้อนี่นะครับผม
โมดิฟายเอา
หวดเฮาก็พุ้นละ สั่งมาแต่บ้านนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
นี่ของแซ่บมื้อนี้จ้า ปลาทูทอดจ้า
มีฮอดปลาทูทอดพี่น้องมื้อนี้ นี่ละพี่น้อง
แซ่บ
เฮ็ดอยากเฮ็ดกินแบบง่ายๆ แหละครับผม เครื่องปรุงเฮาก็มีเบิดครับผม ของไทยเฮา ผงชูรสน้ำปลามีครบคือกันแหละครับผม นี่ละ เตรียมไว้เฮ็ดอยากเฮ็ดกิน อยากกินหยังก็เฮ็ดเองพี่น้อง นี่ปลาร้าเฮาพี่น้อง ปลาร้าต้องมีเต็มสตรีมเด้
มะขามเปียก น้ำมะขามเปียกจักหน่อย
เอาตำบักหุ่งพี่น้อง วันนี้ฝีมือสาวออมครับผม ครกเฮาก็ โอ้ ยังงามเลยพี่น้อง สีแดง สากก็สากบักใหญ่เลย
มีพริกเรียบร้อยแล้วเด้อข้างใต้
โอ้นะ โอ้ ตำบักหุ่ง ใส่บักหุ่งเพิ่มพร้อม
โอ้
<laughs> แบบมันตำแบบบ้านๆ เฮาแหละครับ เอาปลาร้าใส่ลงไปครับผม
ใส่หลายจักหน่อย มักหลายๆ
ใส่หลายแซ่บหลาย สาวออมว่า
อย่างอื่นก็ใส่เบิดแล้ว
ใส่ผงชูรสหลายๆ เด้อ
ใส่ไปน้ำปลาจักหน่อยจ้า หอมๆ ใส่แล้ว
บ่าวแม็กว่าผงชูรส
ใส่แล้วจ้า
ใช่แล้วบ่
คลุกเคล้ากันเนาะพี่น้องเนาะ
เอา เอา โอ้ อันนี้ทุลักทุเลจักหน่อยพี่น้อง <laughs> เอาเป็นครกพลาสติกนะครับผม บ่แม่นครกหินคือบ้านเฮา นี่แหละ เป็นแบบบ้านๆ เฮานี่แหละพี่น้อง ง่ายๆ เนาะ
อุ้ย บักพริกนี่
เฮ้ย น้ำลายแตกได้พี่น้องครับผม
โอเค
ไปแซ่บๆ นำกันกับบ่าวแม็กเด้อวันนี้พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มามาพี่น้อง มื้อนี้ได้ของแซ่บแล้วครับผม โอ้ย ทอดปลาทูตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย หลังจากที่เฮาเฮ็ดแล้วบางใหญ่เนาะ สาวออมเพิ่นตำให้พี่น้องมื้อนี้ บักคักๆ เลยพี่น้อง แคบหมูเฮาก็มีครับผม พุ้นนะ โอ้ย แคบหมูปลาทูทอดพี่น้องมื้อนี้ ได้ปลาทูทอดครับผม โตบักใหญ่ๆ เลยพี่น้อง โอ้ย เมนูบ้านๆ เนาะนะครับผม มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่ ข้าวเหนียวเฮาพี่ พี่น้อง โอ้ย หิวข้าวขนาดเด้อพี่น้องมื้อนี้ ซิมเบิ่งกันนะ มันเป็นจั่งใดพี่น้อง คำใหญ่ๆ ให้พี่น้องเบิ่งกันนะพี่น้องเอ้ย โอ้ย แซ่บขนาดพี่น้อง แคบหมู ปลาทูเฮาพี่น้อง โอ้ เข้ากันขนาดนี้พี่น้อง บักคักนะ น้ำปลาร้านัวๆ เลยครับผม มื้อนี้ฝนตกพี่น้อง พายุเข้าเกาหลีอีกแล้วครับผม ตกรับลมหนาวเลยพี่น้องวันนี้ แซ่บ สะออมซื้อหนังหมู เอามาต้ม เอามาต้มแล้วก็มาอบพี่น้อง เฮ็ดเองเลย แซ่บ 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 นะ คักขนาดพี่น้องเอ้ย เลิกการเลิกงานมาหิวข้าวครับ แซ่บอย่างคักเลย มันคักขนาดครับผม เบิ่งนะ ใส่หมูยอครับ รสเด็ดครับ ปลาทูครับ เนื้อขาวๆ เลยพี่น้อง ปลาทูบ่าวแม็กไปตกเองนะพี่น้อง <coughs> ตกทะเลเลย บ่าวแม็กอยู่ใกล้ๆ ทะเลนะครับ ตกมาขึ้นได้ละสี่ห้าตัวพี่น้องเอ้ย กะสะออนครับ ก้างก็มี แต่ว่าบ่หลาย คักคักคัก ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ แซ่บมะขามเปียก แซ่บอยู่เด้อ อ๋อ ปลาทูเฮา เนื้อแน่นๆ เลยครับ เนื้อขาวๆ เลย สุดยอดเลย เหมาะ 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 ภาษาเหนือเพิ่นว่าเหมาะ เหมาะ พี่น้อง แซ่บ แซ่บอะ เนาะ แซ่บ แซ่บครับผม เอา <coughs> ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ขออนุญาตลากันไปก่อนพี่น้อง มื้อนี้ มื้อหน้ามื้อใหม่พ้อกันใหม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเด้อ ทางด้านเพจเฟซบุ๊กบ่าวแม็กพากิน แล้วก็ยูทูบครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าวแม็กก็ขอลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ